สวีดัสสวัสดีครับกลางป่า มาหามิ้มครับผม รังแรกเจอแล้ว เอาง่ายๆเลย เอาง่ายๆแต่ว่าก่อนที่พ้อรังนี้ ย่างจนว่าพี่น้องครับ ย่างอ้อมป่าเหรอ วนกลับมาหารถก็เจอ นี่แหละครับฮังมิม เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ เข้าไปเอากัน ฮ้อน มาแล้วครับรังแรก น้ำหวานคือบ่หลายปานใด ว่าทรงใหญ่อยู่ เดี๋ยวขอเก็บก่อน ควันใส่ก่อนครับ ปิดตาอยู่ น้ำหวานบ่เต็มเลยครับ มันดูด นี่ แต่ก็มีอยู่ครับ พอได้อยู่ ไปหาต่อครับ โอ้ เดินหาอยู่ตั้งโดนพี่น้อง มาได้แท้มาอยู่นี่ ยังขาวครับผม สวยๆเลย หัวน้ำเต็มดีขนาด รังไม่ใหญ่ อู้ เต็ม ครับผม ชัดๆ โอ้ ตาเคลียร์ สวยๆ เดี๋ยวขอตัดก่อน บ่มีมือจับ สวยเลย สวยๆเลยครับผม หัวน้ำเต็มดีขนาด มึง ใหญ่ๆครับผม หัวน้ำปิดตา ไปหาอีกจักรังก่อน เจออีกรังหนึ่งครับพี่น้อง อ่อนๆ คืออ่อนแบบนี้ แม่ย่างหลาย โอ้ เป็นรังมิมตัวผู้ครับ นี่ครับ รังบ่ใหญ่ เอาคือเก่าแล้วครับผม เต็มดี ขอตัดก่อน นี่ครับผมพี่น้อง อีกรังหนึ่ง บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าหัวน้ำเต็มเลยครับ ปิดตาสวยๆ เลย ไป พอแล้วสามรัง เมื่อยแล้วครับผม ย่างบักไกลตัวสิพ่อ สองรังอยู่ในใต้เบาะรถ บ่ออกมาให้เบิ่งดอก แค่นี้แหละ <laughs> หิวข้าว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป หามิม พอได้กินอยู่ครับ พอได้ขายอยู่ ได้ค่าน้ำมันอยู่ ไป เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ ครับผมพี่น้อง สวยคัก หัวน้ำไหม เป็นแต่กัดเล่นดีแท้